สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับสู่ Detective Code M ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกคดีปริศนาที่ซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์อาชญากรรมสำหรับวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงคดีปากกาเคมีที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวงการนักสืบ ทุกคนเคยคิดไหมว่า สิ่งของธรรมดาที่เราเห็นกันในชีวิตประจำวันอย่างปากกาเคมี จะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ไขคดีฆาตกรรมที่ซับซ้อนที่สุดคดีหนึ่งได้ คดีนี้เริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนที่เงียบสงัด ที่ใจกลางกรุงแห่งนี้ เสียงไซเรนดังขึ้นกึกก้อง แสงไฟสีแดงสลับน้ำเงินสะท้อนไปทั่ว บนพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ ศพของมหาเศรษฐี คุณศิลา นอนแน่นิ่ง และข้างกายเขามีเพียงสิ่งเดียวที่ดูไม่เข้าพวก ปากกาเคมีสีมรกตที่ถูกทิ้งไว้ข้างมือ มันคือร่องรอยสุดท้ายที่คนร้ายทิ้งไว้ หรือมันคือสัญญาณลับบางอย่างที่กำลังบอกเราว่า คดีนี้ไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิด วันนี้ผมจะพาคุณไปหาคำตอบ และปลดล็อกรหัสลับจากปากกาด้ามนี้พร้อมๆกัน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวการตามหาฆาตกร แต่มันคือการเดินทีมสืบสวนเข้าพื้นที่ทันที แต่สิ่งที่พวกเขาสามารถเก็บได้ มีเพียงแค่ปากกาเคมีสีมรกตด้ามนั้น คุณศิลาเสียชีวิตจากการถูกแทงด้วยของมีคม ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือรอยงัดแงะประตู นั่นหมายความว่าคนร้ายคือคนรู้จัก แต่ใครกันไม่มีใครที่รู้เรื่องการทำธุรกิจของคุณศิลา มากไปกว่าลูกชายคนโตของเขา คุณภาคอีกแล้ว คุณภาคเป็นผู้บริหารคนสำคัญ อย่างของบริษัทเขาดูเศร้าเสียใจอย่างที่สุด และให้การว่าเขาไม่รู้ว่าพ่อไปมีเรื่องกับใคร แต่ท่าทางของเขากลับดูแปลกๆ เหมือนกำลังปิดบังอะไรบางอย่าง ทุกคนในครอบครัวล้วนมีผลประโยชน์จากความตายของคุณศิลา แต่หลักฐานกลับไม่มีเลย นอกจากปากกาด้ามนั้น ผมลองพลิกดูปากกาด้ามนั้น และพบว่าที่ปลายด้ามมีรอยขีดข่วนเล็กๆ เหมือนมันถูกใช้เขียนอะไร ร่างบางอย่างบนพื้นผิวที่แข็งมาก่อนหน้านี้ ผมนึกถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยเกิดขึ้น เรื่องราวที่ผมจำได้ขึ้นใจ เรื่องราวที่คนใช้ปากกาเคมีในการทำข้อตกลงที่ลับ และผิดกฎหมายในวงการธุรกิจมืด ผมลองสืบค้นข้อมูลในประวัติของคุณศิลา และพบว่าเขามีข้อพิพาทกับนักธุรกิจรายหนึ่งเรื่องการซื้อขายที่ดิน แต่เรื่องนั้นก็จบไปนานแล้ว หรือว่ามันยังยิ่งไม่จบหรือว่าปากกาด้ามนี้คือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงเรื่องราว ในอดีต ถ้าใช่ มันหมายความว่าอะไร ผมเริ่มสงสัยว่าการตายของคุณศิลาอาจเกี่ยวข้องกับธุรกิจใต้ดินของเขา แต่หลักฐานที่เชื่อมโยงถึงเรื่องนั้น มันอยู่ตรงไหน หรือว่ามันถูกซ่อนเอาไว้ในที่ที่เราไม่คาดคิด เรากลับมาที่บ้านของคุณศิลาอีกครั้ง ทุกอย่างดูเรียบร้อยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแปลก คือห้องทำงานของคุณศิลา มันดูว่างเปล่า สะอาดสะอ้านเกินไป เหมือนกับว่ามีบางอย่างถูกทำความสะอาดไปแล้ว ผมกวาดสายตาไปรอบห้อง บนโต๊ะทำงานมีเอกสารมากมาย แต่ไม่มีสิ่งใดเกี่ยวข้องกับปากกาเคมีเลย ผมเดินไปที่ผนังบนผนังมีไวท์บอร์ดขนาดใหญ่ที่ถูกใช้สำหรับเขียนแผนงานแต่ตอนนี้มันว่างเปล่า ผมลองใช้ไฟแบล็คไลท์ส่องดู และสิ่งที่ผมเห็นทำเอาผมแทบหยุดหายใจ บนไวท์บอร์ดมีรอยเขียนเป็นตัวอักษรเล็กๆด้วยปากกาเคมีสีมรกต ตัวอักษรนั้นเขียนว่า เอส เจ็ด แปด มันคือรหัสอะไรบางอย่าง ผมใช้เวลานานในการวิเคราะห์รหัสนี้ และในที่สุดผมก็คิดได้ว่า เอส เจ็ด แปด มันอาจหมายถึงชั้น เจ็ด ห้อง แปด ผมจึงรีบไปที่นั่นทัน ที่ชั้น เจ็ด ห้อง แปด ของอาคารสำนักงานใหญ่ของคุณศิลา หรือว่านี่คือคำบายที่ถูกทิ้งไว้จากฆาตกร แต่ทำไมฆาตกรต้องทิ้งคำบายไว้ให้เรา หรือว่านี่คือการสื่อสารระหว่างคนร้ายกับใครบางคน หรือว่านี่คือการท้าทาย หรือว่าการเขียนรหัสนั้นไม่ได้มีความหมายอย่างที่เราคิด หรือว่ามันเป็นเพียงแค่รอยขีดเขียนที่ไร้ความหมาย แต่ผมรู้สึกว่ามันมีความสำผมเดินทางมาถึงอาคารสำนักงานใหญ่ของคุณศิลา อาคารที่ดูเก่าและถูกทิ้งร้าง แต่กลับมีบางส่วนที่ยังคงเปิดใช้งานอยู่ ผมเดินขึ้นบันไดไปถึงชั้น เจ็ด และพบกับประตูเหล็กหมายเลข แปด ประตูนี้ถูกล็อกไว้แน่นหนา ผมไม่สามารถเปิดมันได้ ผมเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล และแล้วผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง คุณมาทำอะไรที่นี่เสีย คุมของคุณภาค ลูกชายคนโตของคุณศิลา ผมหันกลับไปเผชิญหน้ากับเขา สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ คุณรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร เขาถามด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ผมตอบไปว่า ผมแค่ตามร่องรอยมา ร่องรอยอะไร เขาถามอย่างประชดประชัน ผมชี้ไปที่ประตูหมายเลข แปด และบอกเขาว่าร่องรอยจากปากกาเคมีของพ่อคุณ สีหน้าของคุณภาคเปลี่ยนไปทันที เขาดูกังวลและดู เหมือนเขากำลังจะพูดบางอย่าง แต่แล้วเขาก็เงียบไป เขาใช้เวลานานในการตัดสินใจ ก่อนที่จะพูดว่าพ่อผมไม่ได้ถูกฆ่าตาย คุณภาคบอกว่าพ่อของเขาถูกจับตัวไป และนี่คือรหัสลับที่พ่อเขาส่งมาให้ เขาส่งรหัสนี้ให้ผมดู มันคือรหัสที่ผมเห็นบนไวท์บอร์ด แต่รหัสนี้มันมีสองตัว เอส เจ็ด แปด และเขาถึงต้องโกหก ถ้าพ่อของเขาไม่ได้ถูกฆ่าตายแล้ว ใครเป็นคนทำ แล้วทำไมพวกเขาถึงทำ ผมต้องหาคำตอบ ผมต้องไขรหัสที่สองนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม ผมกลับมาที่สำนักงานใหญ่ของคุณศิลาอีกครั้ง หลังจากที่ได้รับคำบอกเล่าจากคุณภาค แอล เก้าสิบสี่ คือชั้น เก้า ห้อง สี่ ซึ่งเป็นห้องเก็บของเก่าของบริษัท ผมเดินเข้าไปในห้องกลิ่นอับ และฝุ่นเคลอะคลุ้งไปทั่ว ผมลองใช้ไฟฉายส่องไปที่ผนัง และแล้วผมก็ได้ยินเสียงที่ทำให้ผมต้องหยุดชะงัก เสียงนั้นดังมาจากด้านหลังของตู้เหล็กใบใหญ่ ผมลองผลักตู้เหล็กออก และสิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมตกใจ มีช่องลับที่ถูกซ่อนเอาไว้ ผมเปิดช่องลับนั้นออก และสิ่งที่ผมเห็นทำเอาผมแทบจะหยุดหายใจ ภายในช่องลับนั้นมีเอกสารมากมายเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดิน การฟอกเงิน และการติดสินบน และในเอกสารเหล่านั้นมีชื่อของคุณผ้า น้องชายของคุณศิลา ที่กำลังแย่งชิงตำแหน่งผู้บริหารกับคุณภาคอยู่ในขณะนี้ ผมไม่สามารถเชื่อได้ เลยว่าคุณผ้าจะเป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด แต่หลักฐานที่ผมเห็นมันฟ้องชัดเจน และผมก็พบสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ สมุดบัญชีเล่มหนึ่งที่มีลายมือเขียนด้วยปากกาเคมี สีมรกต ปากกาเคมีที่ถูกทิ้งไว้ข้างศพของคุณศิลา มันถูกใช้ในการเขียนบันทึกการทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย แต่ทำไมคุณผ้าถึงต้องทิ้งหลักฐานชิ้นนี้ไว้ ผมขอให้คุณพาสมาพบผมที่ห้องสอบสวน ผมวางปากกาเคมีที่พบในที่เกิดเหตุ และสมุดบัญชีที่ผมเจอในช่องลับบนโต๊ะตรงหน้าเขา สีหน้าของคุณพาสเปลี่ยนไปจากที่เคยดูสงบกลายเป็นตื่นตระหนก คุณพาสบอกว่า ผมไม่ได้ทำ ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ผมมองเข้าไปในดวงตาของเขา และผมเห็นความกลัว ความกลัวที่ซ่อนอยู่ ภายใต้ท่าทีที่มั่นคง องทั้งหมดที่ผมได้รู้มา เรื่องราวการทำธุรกิจใต้ดิน เรื่องราวการฟอกเงิน และการติดสินบน คุณพาสฟังด้วยสีหน้าสีเผือด ใช่ ผมทำผิดเขา สารภาพ แต่ผมไม่ได้ฆ่าพี่ชายผม ผมรู้สึกได้ว่าเขากำลังพูดความจริง ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่า แล้วใครเป็นคนฆ่า และถ้าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่า แล้วทำไมเขาถึงต้องซ่อนหลักฐานไว้ หรือว่าเขากลัวใครบางคน ผมตัดสินใจที่จะให้คุณพาสเป็นอิสระ และขอให้เขาช่วยผมในการหาความจริง คุณพาสดูแปลกใจแต่เขาก็ตกลง ผมให้เขาออกไป และผมก็โทรหาคุณภาค ผมบอกเขาว่าคุณภาคสารภาพแล้วแล้ว ผมก็ได้ยินเสียงที่ทำให้ผมต้องยืนขึ้น เสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจ และเสียงนั้นก็มาจากคุณภาค คุณภาคบอกว่าในที่สุดผมก็จะได้เป็นผู้บริหารคนเดียวแล้ว ผมรู้สึกว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้ และทำไมเขาถึงต้องใช้ปากกาเคมีเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร หรือว่ามันมีบางอย่างที่ผมยังไม่รู้เกี่ยวกับปากกาเคมีด้านนี้ ผมกลับมาที่สถานีตำรวจ ผมขอให้ทีมงานตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่รอบๆอาคารสำนักงานใหญ่ของคุณศิลาในคืนเกิดเหตุ ผมต้องใช้เวลานานในการดูภาพ เพราะภาพมันมืดมากและไม่ชัดเจน แต่แล้วผมก็พบภาพที่ทำให้ผมต้องหยุดชะงัก ภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงทางเข้า มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในอาคาร รูปร่างของเขาดูคล้ายกับคุณภาค และในมือของเขามีปากกาเคมีด้ามหนึ่ง แต่รูปร่างของเขาดูเหมือนจะซ่อนอะไรบางอย่าง ผมใช้เทคโนโลยีในการปรับภาพให้ชัดเจนขึ้น และสิ่งที่ผมเห็นทำเอาผมต้องตกใจ ใบหน้าของเขาไม่ใช่คุณภาค แต่เป็นคุณพาส คุณพาสที่ผมเพิ่งปล่อยตัวไป ผมไม่สามารถเชื่อได้ ทำไมเขาถึงโกหกผม และทำไมเขาถึงต้องทำเรื่องแบบนี้ ผมรีบโทรหาคุณพาสทันที แต่สายก็ถูกตัดไป ผมรู้สึกได้ว่าผมกำลังตกอยู่ในกับดัก กับดักที่คุณพาสสร้างขึ้น แต่ทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้ หรือว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่า หรือว่าเขาเป็นเพียงแค่ตัวหมากตัวหนึ่งในเกมนี้ ผมต้องหาคำตอบให้ได้ ก่อนที่จะมีใครต้องตกเป็นเหยื่อรายต่อไป ผมรีบไปยังบ้านของคุณพาสทันที ผมรู้สึกว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตราย และสิ่งที่ผมคิดก็เป็นความจริง เมื่อผมมาถึงบ้านของคุณพาส ผมพบว่าประตูก็เปิดทิ้งไว้ ผมเดินเข้าไปในบ้าน และแล้วผมก็ได้ยินเสียงที่ทำให้ผมต้องหยุดชะงัก เสียงต่อสู้ เสียงนั้นมาจากห้องรับแขก ผมรีบเข้าไปในห้อง และสิ่งที่ผมเห็นทำเอาผมต้องตกใจ คุณพาสกำลังต่อสู้กับคุณพาส คุณพาสที่ผมเห็นในภาพจากกล้องวงจรปิด เขาเป็นคนร้าย แต่เขาไม่ใช่คุณพาส เขาเป็นคนร้ายที่แต่งตัวคล้ายกับคุณพาส ผมพยายามที่จะหยุดการต่อสู้ แต่คนร้ายก็หนีไป ผมเข้าไปช่วยเหลือคุณพาส และเขาบอกผมว่าคนร้ายเป็นแฝดของผม แฝดที่หายสาบสูญไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ผมไม่สามารถเชื่อได้ นี่มันเป็นเรื่องที่เกินจริงไปแล้ว แต่คุณพาสบอกผมว่าแฝดดวงของผมชื่อคุณภาวิน เขาเคยถูกทำร้ายโดยพ่อของผมเมื่อตอนเป็นเด็ก และเขาหนีไป แต่เขากลับมาแล้ว ผมรู้สึกได้ว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่ผมคิดไว้มาก และปากกาเคมีมันก็เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการสื่อสาร ระหว่างคุณศิลาและคุณภาวิน คุณภาวินใช้ปากกาเคมีในการสื่อ ผมเริ่มสืบค้นเรื่องราวในอดีตของคุณพาสและคุณภาวิน และสิ่งที่ผมพบมันทำให้ผมรู้สึกเศร้า เมื่อตอนเป็นเด็ก คุณศิลาได้รับปากกาเคมีเป็นของขวัญจากเพื่อนสนิท และเขาก็ใช้มันในการทำสัญญาที่สำคัญ แต่แล้วคุณภาวินก็ได้ยินความลับนั้นเข้า คุณศิลากลัวว่าคุณภาวินจะนำความลับนี้ไปบอกใคร เขาจึงลงโทษคุณภาวินอย่างรุนแรง และนั่นเป็นสาเหตุที่คุณภาวินหนีออกจากบ้าน เขากลับมาแก้แค้น เขาใช้ปากกาเคมีในการสื่อสารกับคุณศิลา เขาใช้มันในการเขียนรหัสลับ และเขาก็ใช้มันในการส่งข้อความ ผมจะกลับมา คุณภาวินวางแผนที่จะฆ่าคุณศิลา แต่แล้วคุณศิลาก็รู้ตัว และเขาก็พยายามที่จะหนี แต่คุณภาวินก็ตามไปทัน และการต่อสู้ก็เกิดขึ้น คุณศิลาพยายามที่จะใช้ปากกาเคมีในการเขียนข้อความสุดท้าย แต่เขาก็ทำไม่สำเร็จ และเขาก็เสียชีวิต และปากกาเคมีก็ตกอยู่ข้างกายเขา ผมรู้สึกสงสารคุณภาวิน เขาเป็นเหยื่อเหยื่อของความโลภเหยื่อของความลับที่ถูกซ่อนไว้ และเขาเป็นเหยื่อของความรักที่ขาดหายไป ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะจบเรื่องนี้แล้ว แต่แล้วผมก็พบสิ่งที่ทำให้ผมต้องหยุดคิด หลังจากที่ผมได้สืบสวนเพิ่มเติม ผมก็พบว่าคนที่ทิ้งปากกาเคมีไว้ในที่เกิดเหตุ ไม่ใช่คุณภาวิน แต่เป็นคุณภาค คุณภาคโกหกผมตั้งแต่ต้น เขาเป็นคนวางแผนทุกอย่าง เขารู้ว่าคุณภาวินกำลังจะกลับมาแก้แค้น เขาจึงใช้คุณภาวินเป็นเครื่องมือ เขาจัดฉากทุกอย่างขึ้นมาเพื่อให้คุณภาวินเป็นผู้ต้องสงสัย และเพื่อให้เขาได้เป็นผู้บริหารคนเดียว ผมรู้สึกโกรธและผิดหวัง แต่ในที่สุดคุณภาคก็ยอมสารภาพ เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผมฟัง และในที่สุดคดีนี้ก็จบลง แต่ในใจผมก็ยังคงรู้สึกไม่สบายใจ เพราะในท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครที่ชนะในเกมนี้ คุณภาวินต้องรับโทษ และคุณภาคก็ต้องรับโทษ และคุณศิลาก็เสียชีวิต และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เริ่มต้นขึ้นจากปากกาเคมีด้ามหนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยผมหวังว่าเรื่องราวของคดีปากกาเคมีจะเป็นบทเรียนให้กับทุกคนว่า ความลับที่ถูกซ่อนไว้ และความโลภที่อยู่ในใจคน มันสามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ เรื่องราวของวันนี้ก็จบลงแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม และถ้าคุณชอบเรื่องราวสืบสวนสอบสวนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Detective Code M เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคดีปริศนาที่เราจะนำมา เล่าให้ฟังในครั้งหน้าแล้วเจอกันใหม่ครับ